สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับพี่น้องเป็นข่าวของทางหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังมีประเด็นนะครับ เกี่ยวกับการขายบ้านเนาะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ตัวแทนขายบ้านให้ข้อมูลแบบนี้ ฝั่งหมอลำสาวยังเงียบ เพจดังฟาดงานนี้ใครจะหงายเงิบนะครับ กาคือว่าแบบนี้นะครับพี่น้องก็คือว่าหลังจากที่ทางนี้นะครับทางหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ ก็คือเพิ่นได้ออกมาโพสต์นะครับว่าเพิ่นบ่ได้ขายบ้านนะครับ เพิ่นโดนแอบอ้างนะครับ มีคนไปลงขายเองประมาณนี้พี่น้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับทางเพจดังนะครับ ก็คือเพจ Lady พรทิพย์นะครับ เพิ่นก็เลยได้มีข้อสงสัยมีข้อสังเกตนะครับ เพิ่นเลยออกมาโพสต์แบบนี้พี่น้องนะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเพจ Lady พรทิพย์ณสวีเดนแฟนเพจสามนะครับ เพิ่นโพสต์ไว้แบบนี้พี่น้องนะครับ เพิ่นโพสต์ว่า โบรกเกอร์โดนใส่ความเต็มๆว่าแอบอ้างขายบ้านนะครับ ในโครงการโดยไม่ได้รับอนุญาต ส่งผลทำให้เสียชื่อเสียง เสียความน่าเชื่อถือต่อลูกค้า รอฝั่งโบรกเกอร์ออกมาแถลงค่ะ ตกลงใครจะหงายนะครับกะรอเบิ่งนะครับพี่น้องว่าผู้ใดสิหงายเงิบประมาณนี้ ทางเลดี้พรทิพย์เพิ่นกะรออยู่ว่าฝั่งโบรกเกอร์สิมีออกออกมาเว้าหรือว่ามาชี้แจงอีหยังบ่ประมาณนี้พี่น้อง แต่ว่าหลังจากที่ทางเลดี้พรทิพย์นะครับเพิ่นโพสต์คลิปนี้ออกไปพี่น้องกันเลยนะครับ มีตัวแทนขายบ้านนะครับ หรือว่าคนที่เพิ่นเฮ็ดงานเป็นโบรกเกอร์คือกันนี่แหละครับพี่น้องนะครับ เอาง่ายๆนะครับก็คือตัวแทนขายบ้านโบรกเกอร์ หรือเขาเข้าใจง่ายก็คือว่านายหน้าขายบ้านนั่นแหละครับพี่น้อง ถ้าเพิ่นขายบ้านได้เพิ่นก็สิได้เปอร์เซ็นต์ในการขายนะครับ เพิ่นก็เลยเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ให้ข้อมูลกับทางเลดี้พรทิพย์นะครับ เพิ่นให้ข้อมูลไว้แบบนี้พี่น้องนะครับ ท่านแรกนะครับนะครับผมเพิ่นเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์เพิ่นบอกว่า จากใจคนที่เคยทำงานด้านนี้นะครับ ปกติต้องขออนุญาตหรือได้รับอนุญาตจากเจ้าของก่อน ถึงจะลงประกาศขายได้นะคะ ต้องทำเอกสารสัญญา เพราะมันมีในส่วนของการแบ่งเปอร์เซ็นต์ก็ตามที่ผมบอกนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ เพิ่นสิมีเปอร์เซ็นต์แบ่งให้ก็คือโดยทั่วไปเลยนะครับ อันนี้นะครับเป็นข้อมูลจากผมเด้อพี่น้องนะครับ ผมเองก็มีข้อมูลด้านนี้อยู่ครับ การซื้อขายบ้านส่วนมากแล้วครับ โบรกเกอร์เพิ่นสิได้ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับจากการขายบ้านราคาขายบ้านครับนะครับผมแต่มันก็อยู่ที่ว่าแต่ละคนสิตกลงกันจากเปอร์เซ็นต์นั่นแหละครับแต่โดยทั่วไปปกติทั่วไปแล้ว สามเปอร์เซ็นต์ จากราคาขายนะครับแล้วเพิ่นสิมีการเฮ็ดสัญญาตกลงกันนะครับ ว่าสิเอาจากเดือนจากปีประมาณเนี่ยครับในการขายสมมุติว่าตกลงกันไว้ที่หกเดือนถ้าภายในหกภายในหกเดือนนั้นขายบ่ได้ก็ยกเลิกไปกลับไปเฮ็ดกับโบรกเกอร์ใหม่ประมาณนี้พี่น้องอันนี้คือข้อมูลนะครับในการที่ตัวแทนขายบ้านนะครับเขาจะไปลงขายในแต่ละครั้งจะต้องมีการทำสัญญาก่อนถึงจะลงได้ประมาณนี้พี่น้องนะครับแล้วนะครับท่านนี้ก็เลยคอมเมนต์ต่อนะครับว่าหลังการขายนะครับจะมีการแบ่งเปอร์เซ็นต์หลังการขายต้องตกลงกันกับเจ้าของก่อนค่ะ ซีตัวกับตัวบนพื้นฐานของความเป็นจริงบ้างเมื่อยแทนนะครับเลดี้พรทิพย์เพิ่นก็เลยเข้ามาคอมเมนต์ใครกันหนอกินสตอนะครับแล้วก็มีตัวแทนอีกคนนึงพี่น้องเพิ่นก็เข้ามาให้ข้อมูลด้วยกันนะครับท่านนี้บอกว่าถูกครับผมก็ทำด้านนี้ พอรู้นะครับต้องได้รับอนุญาตถ้าขายเองเผื่อลูกค้านัดดูสถานที่นะครับจะพาไปดูตรงไหนล่ะนะครับก็คือความหมายถ้าเจ้าของบ้านบ่อนุญาตผู้ใดสิไปลงขายแม่นบ่ครับพี่น้องถ้าลงขายแล้วถ้าลูกค้าอยากเบิ่งบ้าน เขาสิพาไปเบิ่งอยู่ไสล่ะถ้าถ้าเจ้าของบ้านบ่อนุญาตก่อนนะครับอันนี้คือข้อมูลนะครับจากตัวแทนที่ทำงานด้านนี้ที่เป็นโบรกเกอร์ที่เพิ่นเฮ็ดเป็นตัวแทนขายบ้านเพิ่นเข้ามาให้ข้อมูลกับทางเลดี้พรทิพย์นะครับแล้วท่านต่อมานะครับท่านนี้ก็มา คอมเมนต์ต่อคือกันพี่น้องนะครับบอกว่าถูกต้องค่ะเจ้าของไม่ฝากขายโบรกเกอร์บ่สามารถเอามาขายได้นะครับเพราะรายละเอียดราคานะครับทุกอย่างอยู่ที่เจ้าของบ้านค่ะนะครับประมาณนี้พี่น้อง อันนี้ผมเพิ่มเติมนะครับพี่น้องก็คือว่าการที่สิลงขายบ้านนะครับโบรกเกอร์เขาสิเฮ็ดสัญญาเสร็จแล้วก็ต้องมีการไปถ่ายรูปนะครับพี่น้องนะครับแล้วถึงสิมาลงขายเขาสิมีการตกลงว่าถ้าขายได้เจ้าของบ้านสิให้จากเปอร์เซ็นต์ซึ่งโบรกเกอร์บ่ได้เป็นคนตั้งราคาขายพี่น้องสิเป็นราคาที่ทางเจ้าเจ้าของบ้านนะครับอยากขายเท่าไหร่ก็บอกโบรกเกอร์ไปแล้ว ถ้าขายได้นะครับตามตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับบางคนก็ตกลงกันไว้สามเดือนหกเดือนแบบนี้ครับถ้าขายได้นะครับตามที่ตกลงกันไว้คุณก็ได้ส่วนแบ่งเปอร์เซ็นต์ไปประมาณนี้พี่น้องนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับตัวแทนขายบ้านนะครับได้มีการคอมเมนต์แล้วก็ให้ข้อมูลกับทาง Lady พรทิพย์นะครับว่า ขั้นตอนเป็นยังไงนะครับแต่ว่าอีกฝั่งนะครับเพิ่นก็ยังเงียบอยู่พี่น้องยังไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้นะครับซึ่งเพิ่นก็บอกแล้วว่าเพิ่นบ่ได้ขายนะครับพี่น้องเพิ่นโดนแอบอ้างประมาณนี้นะครับทาง Lady พรทิพย์เพิ่นก็เลยได้ออกมาโพสต์นะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ